แตกครับโอ้ยได้เลือดฮะ โอ้โหต่อย โอ้ยแกต่อยหงายท้องแล้วมาโอ้ยต่อยขวาคืนครับเทเลอร์
Taylor also cut outside of his
โรเบิร์ตโอ้แกต่อยแม่นครับต่อยใต้ตาแตกเลยฮะ ต่อยซ้ายอีกแล้วครับมา
big shots on the inside. The opening round.
โอ้ยแกต่อยครับโอ้โหอัปเปอร์คัตขวาขึ้นไปครับ สวยครับหมดยกพอดีครับ ดูเกมมาที่ยกที่2ต่อฮะ โอ้โหโรเบิร์ตวางซ้ายครับมา แกต่อยแม่นนะฮะ
Round number one.
โอ้เทเลอร์สวนมาเหมือนกันฮะ ไม่ถึงไม่โดนนะฮะ
Number two for both men.
โอ้ยเทเลอร์หน้ายับหมดแล้วครับตอนนี้ ต่อยขวาขึ้นครับเทเลอร์โอ้ยโดนซ้ายโดนขวาครับ โดนขวาโรเบิร์ตครับ สามหมัด
Against the corner cushion.
เอาแลกครับ มา โอ้โหกัดฟันแลกกันเลยครับ ต่อยซ้ายอีกแล้วครับ วนออกฮะนี่ครับ ไม่ยอมเป็นเป้านี่ครับวนซ้ายวนขวาครับ เอา โดนครับมา โดนของ เทเลอร์หมัดไหนโอ้หมัดนี้ครับ สุดเลยครับโอ้ยขวาของเทเลอร์อีกแล้วครับเอา นาทีทองครับเทเลอร์ โรเบิร์ตแลกตายครับมา ยืนซดเลยครับเอามา โอ้โหจังหวะจ้วงครับ เอางานนี้แตกทั้งคู่ฮะ มาโอ้โหแกบ้าเลือดครับเทเลอร์
Really an equilibrium knockdown.
แตกสองข้างครับปูดบวมหมดแล้วตอนนี้ ดูฮะแตกทั้งคู่ครับมา เกมสุดท้ายครับยกที่5ฮะ
Ryan Roberts versus
โรเบิร์ตโดน นับน็อกไอโดนนับยกที่4นะฮะจะเอาคืนได้ไหมครับ ได้หนึ่งทีครับโรเบิร์ต มายกสุดท้ายแล้วครับมา
Roberts has got to end this with a flurry. He's got to try and get this round. He's got to try and get a knockdown.
ยังไงฮะ มาจังหวะนี้
There is the
หมดยกที่5ครับคู่นี้โอ้โห มาดูผลการตัดสินครับ โอ้ยเทเลอร์เป็นฝ่ายเอาชนะโรเบิร์ตไปนะครับ นี่ครับเจ้าตัวกระดกเบียร์บนเวทีเลยฮะมา โอ้โห